สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่านะคะมื้อนี้อะ สิพามาตำบักแตง ใส่กุ้งสดค่ะ ใส่บักพริกแห้งเนาะค่ะนี่นะ ใส่บักพริกแห้ง7หน่วย8หน่วยพุ่นล่ะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเนาะ ตำเลยค่ะตำเลย ใส่บักพริกแห้ง ยั่ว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 นะคะเนาะ บ่ต้องเอาแหลกหรอกเนาะมันเผ็ดเอาแหลกหลายมันเผ็ด ใส่บักเขือเทศลงไปเลย บักเขือเทศนะคะ ใส่บักเขือเทศ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่บักนาว ใส่บักนาวนะคะ อย่าลืมเอาช้อนมาล่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใส่บักเขือเทศแล้วเนาะ บาดนี้เราก็สิมาใส่ ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลา1ช้อน ปลาร้า ปลาร้าปลาเมื่อยค่ะ ใส่ปลาร้า2ช้อนเนาะค่ะ สิได้นัวๆ ก็สิใส่ น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล นี่ค่ะใส่ลงไปเลย ต่อไปก็สิใส่ น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ น้ำมะขามเปียกหนึ่ง แค่นี้แหละค่ะเอากะเอา บ่พอก็ค่อยเติมใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เราก็มายั่วให้มันเข้ากันเนาะ ยั่ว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  ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยแหน่ เราก็สิใส่กุ้ง กุ้งอันนี้ล้างมาแล้วเด้อค่ะ กุ้งสด ล้าง อิหยังล่ะ ล้างอัน น้ำส้มสายชูเนาะค่ะเนาะ น้ำส้มสายชูแล้วก็แป้งมันสำปะหลังเด้อค่ะ ดับคาวค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็จะใส่แตงนะคะ ใส่บักแตงลงไปเลย มายั่วต่อเลยค่ะ ยั่วต่อ ยั่วต่อ ใส่ใบอันหอมเปรย์ลงไปนำแหน่ค่ะ ใส่หอมเปรย์ลงไปนำ แล้วเราก็มายั่วต่อนะคะ โอ้ย หอม หอม หอมเปรย์ค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนบัดนี้ มันผสมเนาะ เดี๋ยวย่าใส่น้ำขามเปียกอีกจักหน่อยก่อน ใส่ลงไปเลย ใส่ตอนมันนำ เอา ใส่น้ำปลาอีกค่ะ จะได้นัวๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เดี๋ยวตักเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง บัดนี้เฮาสิตักเสิร์ฟแล้วเนาะ แซ่บนัวครัวคุณย่านะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ตำแตงเฮาก็เสร็จ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ก็แซ่บบ่ค่ะ ใส่กุ้งสดนำ แซ่บบ่ ใครมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่านำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ ตำแตงเนาะค่ะเนาะ ตำแตงกุ้งสด ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ใส่อันแป้งมันลงไปล้างนำค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ ผู้ใดชมคลิปนี้แล้วก็ให้ถูกรางวัลที่ 1 เด้อจ้ะ ร่ำรวย ร่ำรวยสุคน สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 สุผู้สุคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คุณย่าก็ลาไปก่อนค่ะ สิได้มีคลิปใหม่ๆเข้ามาให้ติดตามชมอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ